ครับสวัสดีครับ
เฮียโดนตีก่อนแน่เลยกู
เกียร์พี่เฉินเขาคิดคำนี้ไปแล้วนี่
สวัสดีครับคุณเกียร์สวัสดีทางดู
ถาม XD ว่าอยากตายแบบไหน
อ่า XD ครับ
จะโดน
อยากตายแบบไหน จะโดนแทงตายหรือจะโดนอุ้ม
ไม่ได้ไม่หาย
สอง choice เหรอครับ
มีแค่นี้
เออ
อ่าถามนิดนึงนะครับวันนี้มีพวกผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่าครับแบบเผื่อไม่เข้าใจ
บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบทรงผม
ไม่ชอบทรงผมเป็นพิเศษ
ผมชอบโบอ่ะพี่เกียร์พี่โบผู้หญิงอ่ะพี่
ให้ทางพวกผมไปเปลี่ยนทรงผมให้ไหมครับ
กูท้องแข็งเลยอ่ะ
ไม่ได้
บอกไม่ทันแล้วเห็นไปแล้ว
ไม่ทันละมันเข้าสายตาไปแล้ว
จริงจังซะด้วย
Looking your eye my eye
ไม่ได้
เข้าใจครับ
ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้เนี่ย
ไอสัตว์พีกว่าอีกไม่เข้าใจซะด้วย
ผมคิดว่าถ้า choice มีสอง choice ผมขอโดนแทงตายดีกว่า
อ่ะงั้นมึงแทงมัน
แลกก่อนเลย
อย่าขยับนะครับ
ข่าว forget feed
ห้ามมีใครขยับ
เชี่ยโหดว่ะ
พี่ไม่แทงที่เหลือเลยเหรอพี่อยาก
มันไม่เหลือคน
บอกเขาว่าแล้วที่เหลือเอาไงบอกที่เหลือเอาไง
เอาไง
อยากตายแบบไหนพี่อยากตาย
อยากตายแบบไหน
แทงตายครับ
พี่เอาไม้พวกนี้เพื่อผมได้ตีถามมีใคร
งั้นบอกเขาตามมาทั้งแก๊ง
งั้นตามมาทางแก๊ง
ได้ครับตามมาที่แลนด์เลยใช่ไหมครับ
ครับบนรูปเกมคีย์บอร์ดมันไม่มีคนดู
ผู้หญิงกูขอแทง
อ๋อเออเจอแล้วเออเออได้ละก็ดูเฮียพวกมึงเก่งว่ะเฮ้ยของจริงว่ะเออเอเธอร์กดไว้วันนั้นมั้ง
เบา
เออคนดูของจริงว่ะ
ไอโจจะ
เออของจริงว่ะคนดูเชี่ยกูเชื่อแล้วเดี๋ยวปิดไปก่อน
คุยโทรศัพท์คุยกับไอ้มอนข้างๆเนี่ย
อ๋อ Windows ปิดได้อ๋อไม่รู้ว่ามันปิดได้
โอ้โห
ว่าว่าไง
เฟี้ยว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 
เออเนี่ยคุยกับไอ้มอน
เนี่ยแม่งเก่งว่ะ
ครับสักครู่นะครับ
กดอะไรพี่มันมีปุ่มไอ้นี่ล็อกล็อก Windows ครับตรงคีย์บอร์ดด้านบนผมไม่รู้
ว่ากาม
เออ
คำก็
แก่เอ้ย
ไปกาวกับมึงไง
ว่ากาม
เหี้ย
ไอ้แก่เอ้ยมานี่มามาอยู่ข้างหลังนี่มา
โมปากไปเหี้ย
มานี่มานี่มานี่
เหี้ยไปตีควาย
ทำไมพี่ดูด่าทุกคนเลยวะ
แก่บ้า
ด่าหมดอะใครด่ากูกูด่ากลับหมดอะ
บอกเขาว่าเคยมีโจทย์กับใครไหม
XD เคยมีโจทย์กับใครป่ะครับ
ครับ
มีครับ
ใคร
ใคร
อ่า
แก๊งที่เคยทำแก๊งเราแตกอะครับ
ผมไม่รู้ครับ
บาโฟ
บาโฟเมดครับ
มาโฟเวนมาอยู่ไปแล้ว
บาโฟเมดยุบไปแล้วนี่
เขากลับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
ชื่อแก๊งอะไร
ชื่อแก๊งอะไร
ชื่ออะไรนะ
ใจเกเรครับ
ใจเกเรมันชิเมล่าพี่ที่ผมไปดูสล็อต
ไปไปพวกเดียวกันพวกเดียวกันใช่ใช่
พี่ถามดิไม่มีบาฟูมีแต่บาก้าครับแทนกันได้ไหม
มึงสั่งกูไอ้โจ
ชิเมล่า
เกียร์ถามเขาดิถามเขาไม่เกียร์ถามเขาสิว่าแล้วรออะไรอยู่ทำไมถึงไม่ตี
ตอนที่บาก่อนบา
แล้วรออะไรครับทำไมไม่หวด
มี ไอพวกนามสกุลคิมเมล่าก็อยู่ในบาโฟเมตนั่นแหละจอ
เอ่อแก๊งพอดีแก๊งเรา
นามสกุลอะไร
แตกไปประมาณห้าเดือนครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งได้กลับขึ้นแก๊งมากำลังเร่งทรัพยากรอยู่ครับ พร้อมคือไปเอาแน่นอนครับ
เฮ้ยผู้หญิงบึ้บเลย
เฮียพี่เฉิน
บอกให้เขาหวดเลย บอกให้เขาหวดเลย ไม่งั้นเราจะหวดเขาบอกเขาเอาให้เขาเลือกเอาว่าจะเอาไง
งั้นเอางี้ ผมมีให้อีกสอง choice
ครับ
ครับ
ไปหวดเขาหรือหวดกับผม
หมายถึงว่าถ้าเลือกเอ่อหวดเขานี่คือหวดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
เลือกหวดเขาครับ
ถ้าบอกให้เขาตามแก๊งมาแล้วไปหวดเลยเดี๋ยวรอ
ถ้าแพ้ก็ปวดกับผมต่อ
บอกให้รอไปดู
ตามแก๊งแล้วหวดเลย เดี๋ยวผมไปดู
ได้ครับ
เชี่ย
ขออนุญาต
ได้ดูของมันไล่เกียร์
เอาเร็วไม่ต้องไม่ต้องลงมือเองด้วยพี่เปียว
ชุบเลยครับ
ขอบคุณครับ
เปียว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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กระเป๋าเขาย้ายแก๊งแล้วเหรอพี่
เขาตอบเขาตอบไม่คิดเลย
เลยโจ
คุณรั่วเลยรอดูละครกันเด็กเดียว
อะไรนะครับพูดเลย
เขาตอบไม่คิดเลยอะพี่
นะครับ คือจริง ๆ คือเตรียมว่าจะไปเล่นกับเขาอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ก็คิดว่าเขาเพิ่งขึ้นมาแล้ว น่าจะยังไม่พร้อมเลยไม่อยาก
บอกเขาว่าอย่าไปสน
ตอนที่แก๊งออร่าโดนตอนที่แก๊งออร่าก็ไม่พร้อมแต่เขามาเล่น
อย่าไปสน
เลยคิดว่าเขาจะแบบว่ามันน่าเกลียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ถ้าสนแก๊งอื่น แล้วแก๊งตัวเองเมื่อไหร่จะโต
ถูกดีมากเก่งมาก
ครับคือ
เชี่ย
จริงๆความแค้นมีอยู่นะครับ แต่ว่ากลัวพี่ดูไว้จะมองว่าแบบพอเขา
ไม่ไม่หวดเลย
ฟังนะ
มาหวดเลย
ผมไม่ผมไม่สนแก๊งอื่นว่าจะตีกันเรื่องอะไร จะ
บาโฟ
จะแตกกันเพราะอะไร ผมไม่สนใจ แต่อย่ามายุ่งกับธุรกิจพวกผมแค่นั้นเอง
ดีมาก
ใช่ อย่าเป็นข่าว forget feed
ว่าอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่
คืออะไรวะไปทางอินเตอร์อีกแล้ว
แซม
เหี้ย
วัวลืมตีนวัวลืมตีน
อันนี้ไม่ค่อย work อันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่
ต้องไปหาแปล
ไม่อะไรแข็งแข็งแข็ง
กูก็ยัง
ทำไมวะพี่มิ
แปลไม่ออก
อย่าขยับเวลาคุยกัน eye
กูมากูยืนด้วยกันกูยังไม่รู้เรื่องเลย
contact eye contact
กูกูยังไปไม่ออก
อย่าอย่าตบตา อย่าตบตา
มันต้อง I forget food ไม่ใช่เหรอวะ food แปลว่าเท้าอ่ะ
อย่าขัดพี่
ก็แปลว่าเท้า
ฟิตฟิตหลายคู่หลายหลายตาไม่ค่อยดี
ขัดไม่ว่าขัดขัดขัดเสียงดังด้วยเฮียพี่หรอ
ไอ้เหี้ยโชว์ฉลาดกลายเป็นโชว์โง่เฉย
ยังยังไม่ไปซื้อคอนแทคให้พี่กูอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ยรั่วเลยกูดิเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่คอนแทค
ตาเริ่มลายแล้ว
บอกเขาผมขอแค่ บอกเขาว่าขอแค่ย้ำอาวุธเขาได้สองชิ้น
พร้อมครับ
ตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง
เอางี้
แก๊งอะไรนะครับ
ย้ำอาวุธเขาได้สองชิ้น โอเคเลย
โอโอเค หมายถึงยังไงครับ
ไม่เดี๋ยวพวกเราโอเคเลย
พวกผมโอเค
เงื่อนไข
เงื่อนไขมีแค่นี้
ถึงว่าถ้าสมมติว่าเอ่อ XD ย้ำอาวุธมาเอ่อใจเกเรได้สองชิ้นคือ
สองชิ้นต่ำๆครับ แต่คุณอยากได้เพิ่มก็แล้วแต่คุณผมไม่
แต่จะไม่โดนจะไม่โดนดูไว้ตีใช่ไหมครับ
ถูก
ถูก
โอเคครับ อันนี้คือให้ขอถามว่าเปิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เอาดิ เอาเลยครับ
ฮัลโหลว่า
เปิดตรงนี้นะครับอยากเห็น
เขายัง
ผมยังไม่ทราบว่าเขา
ยังไม่เห็น
รวมที่ไหนหรือยังไง
ใช่เขายังไม่เห็นใส่สูทเลยครับ
โพสต์หาเลย
ยังไม่เห็นสูตรเขายังไม่เห็นพวกเขาเลยครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่ขึ้นแก๊งมาเขาเหมือนจะยังยังไม่ได้ใส่สูทหรือเปล่าครับ
ใช้ใจมอง
เรียกไหม
ให้เรียกมาคุยดิ
ปล่อยเขาโพสต์เรียกเลย
ครับ น่าจะเจอ
ให้เขาโพสต์เรียกเลยให้เขาโพสต์เรียกเลย
คุณคุณโพสต์เรียกเลยครับ
ชื่อผู้หญิงโคตรเยอะเลยเนี่ย
ไอยพี่ซ้ายมือเขายืนทำอะไรวะ
กูถามให้
เดินล่อเลยนะ
เฮ้ยโทนี่เข้ามานี่ ยืนอะไรตรงนั้น ไกลมานี่
ใช่
ไม่ใช่
ซื้อคอนแทคด่วนเลยตอนนี้
พี่ตลกธรรมชาติจัดอะพี่เลิฟ คนหนวดชมพูชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนิวเลอร์ครับ
เขาบอกกูว่าเขาเป็นเพื่อนพี่กู
อันนี้ทำทรงผมล้อพี่เรืองหรือเปล่าครับ
อ่าไม่เลยครับ
อ๋อครับ
เขาบอกเขาเป็นเพื่อนพี่กู พี่หลง
ใช่เหรอครับ เป็นเพื่อนพี่หลงเหรอครับ
มึงจำไว้นะ ไม่ใช่
เอ้า
พี่หลงหลงกับเพื่อนกู
อุ๊ย
เอออันนี้เฟี้ยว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 
มึง ไม่ใช่เพื่อนหลง
เออ อันนี้เฟี้ยว บอกกูอะเพื่อนไอ้หลงพูดดิ
สุดจัด
กูกับเพื่อนไอ้หลง
เออเฟี้ยว อันนี้เฟี้ยว
ตบหัวกันมาตั้งแต่เด็ก
เออฟังมานี่เฟี้ยวสุด
จดไว้ก่อน
จะซีกันมาก
พูดมานี่เฟี้ยวสุดเลยที่เหลือไม่เฟี้ยวเลย
สภาพจดเฟี้ยววะพี่
เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวเลยอันนี้เฟี้ยวเลยไอ้โฮลี่จดจนหลุดไปแล้วอะ กระดาษตกอยู่นี่เลย
ได้เรื่องไหมพี่นุก
XD มีกี่คนครับ
ตอนนี้ในสล็อตน่าจะสามสิบห้าคนครับ
คิดว่าไหวไหม
ถ้าพูดตรงๆ ทรัพยากรเขาน่าจะเยอะกว่าเราเยอะครับ แต่ว่าผมก็มั่นใจว่าต้องเอาคืนอยู่ดีครับ
ดีงั้นก็ลุยเลย
ดีงั้นก็
นี่เริ่มประกาศเรียกเขามาแล้วใช่ไหม
ประกาศเรียกแล้วครับ
พี่อัดฉีดไปหน่อยเฮ้ยไม่เอา ให้หัวกันเอง คนมีแผลให้หัวกันไป
ลุงอย่าบอกนะแคสอะ
รออะไรอะ
คนหัวฟ้าชื่ออะไรครับเนี่ย
เขาชื่อแก๊งใจเกเรถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค ถ้าเขามาก็ถามเขาเลยครับ You want to fight right now?
ถามแบบนี้เลยเหรอครับ
ลำบาก
อันนี้ไม่เฟี้ยวนะ
คุณต้องการสู้ตอนนี้เลยไหม
ไปมาเริ่มเพี้ยน
ไม่ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดใจเกเรมาบอกให้เขาบอกเลยว่ามึงเคยทำแก๊งกูแตกวันนี้ถึงตาแก๊งมึงแตกบ้างแล้วบอกให้เขาพูดอย่างนี้
งั้นพูดอย่างนี้ก็ได้ มึงเคยทำแก๊งกูแตก งั้นถึงตาแก๊งมึงแตกแล้ว
เอาข้าวเปล่า
อันนี้เฟี้ยว
ชอบตรงฟิลนี่แหละ
เมื่อกี้น่ารถประมูลมั้งเสียงเร็วมากเลย
สายผ่าน
ผมว่าแลมโบนะพี่เฉินเสียง
อ่าใช่ใช่
คาร์ดอะ
รถแรงรถแรง
คนหัวฟ้าชื่ออะไรครับเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างๆคนหัวชมพู
ผมชื่อรวยๆครับ
อ๋อ
มงคลซะด้วย อย่างที่บอกมันทำแก๊งมึงแตกได้ มึงก็ต้องทำแก๊งมันแตกได้
ทองเต็มแขนเลย
มึงไหวหรือเปล่า
รวยจริง
ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ ตอนนี้
รวยจริงครับ
เฟี้ยว
เฟี้ยว
เออดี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 
ไฟเลี้ยวโคตรดังไฟเลี้ยวโคตรดัง
ดี ดีดี
มีบอก
คนหัวแดงชื่ออะไรครับเนี่ย
ขยัน
ข้างๆคนหัวฟ้าครับ
ผมเหรอ
ครับ
ชื่อชื่อล้าครับ
สัตว์
เอ็งเอ็งมาข้างหน้าดิ
ไม่ใช่
ไอ้ทองอยู่ปะ
เอ็งอายุเท่าไหร่วะ
เฮ้ยโคตรเหมือนอ่ะ
อ่าสิบสามขวบครับ
ทองไม่อยู่
เรื่องของผู้ใหญ่อะเด็กไหวเหรอ
ไปครับ
ฮะกูถามว่าไหวเหรอ
พี่พี่เฉินอันนี้บทอะไรพี่เฉิน
ไปทาง
พี่
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวเฟี้ยวเด็กมันเอาเด็กมันเอาจังหวะนี้เด็กมันเอามันต้อง test เด็กด้วยว่าเด็กไหวเปล่า
กระทืบเด็กดิเฟียวเลย
คลายรวมก่อนแล้วก็คุยกับพี่เขาดี
มึงไหว
ตามไปทองตามไปทองมาเคลียร์ตามไปทองมาเคลียร์
เออเออโคตรเหมือนอ่ะ
ตามไปทองมาเคลียร์มาดิ
ไหวเปล่า
อะไรนะฮะ
แล้วเวลาเขากดดันมึงอะมึงไหวเหรอ
ไหวไหวครับไหวครับ
บอกงั้นมึงตีกับกูบอกไว้
งั้นมึงตีกับกู
อ่ะฮะ
ก็มึงไหว
ก็มึงบอกมึงไหว
ๆ บอกว่าคุยกับผู้ใหญ่อย่าพูดว่าฮะพูดว่าอะไรนะครับ
อะอะไรนะครับ
เอ็งร้องเพลงเป็นไหม
เพลงร้องเพลงอะไรเหรอครับ
เอ็งร้องเพลงปลุกใจแก๊งเองดิ
ให้ร้องเพลงอะไรเหรอ
ตอนนี้ปลุกใจเพลงอะไรก็ได้
เออ
ตอนเราตกปลาน้ำลึกอะที่นี่เลิกร้องบ่อยๆอะ
ก็ที่เราเตรียมกันมา
เออเอาดิ
อย่างนั้น
เอาดิ
นี่ศึกใหญ่นะ
ช้างช้าง
โอ้โห
น่าเคยช้างหรือเปล่าช้างปลากระเตอไหวเบาจมูกยาวๆเรียกว่า
พี่เกียร์ครับต่อหน้าพี่ครับพี่เกียร์
เคี้ยวไต มีกว่าง
เฮ้ย
ไอชิ้นนี้น่าจะมีความสุขในวันเด็กที่สุดแล้ว
ยาวครับ
มันน่าจะมีความสุขในวันเด็กที่สุดแล้วกูว่า
แก๊งมึงกำลังทำศึกใหญ่ถึง
ไม่ใช่วันเด็ก
แตกนี่มึงมาร้องเพลงช้างเลยกระลือ
ผมไม่รู้จะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยกระลือ
วันเด็กมันลือนี้
มึงโตสมัยไหนเนี่ยกระลือเนี่ย
โอ้สคูน่ะพี่คิดมาก
และไอ้ทองไหนไอ้ทองตาทองมาดิ
ไอ้ทอง
งัดงัดร้านอยู่พี่กำลังมาพี่ไอเอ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 อ
ไม่ค่อยมีแรงสู้แล้วครับ
เองมีแฟนเปล่า
ไม่มีครับ
ทำไมไม่มี
ไม่มีคนเอาครับ
อุ้ย
ผมยังเด็กครับ
เนี่ยเหมือนมึงเลยอะโจ
เหมือนนุกเลยอะ
เอางี้ พี่มีหนึ่งเวพี่ไปเจอมา หาเพื่อนเล่น
ไอ้ทอง
มาแล้วดิมาแล้ว
เหรอครับ
ลูกลูกมึงมาเดินเป็นพานได้ไงเนี่ยมึงเคลียร์ดิ
ไอ้ทองมึงเคลียร์ดิ
ทองทองเท้าทีดิ
ไอ้ทองมา
บอยบอยทองขู่มาดิ
ถอดรองเท้า
บอยทองขู่บอยทองขู่มัน
เปอร์
มานี่มาด้านหน้ามาขู่
สงครามสงครามวันเด็กสงครามวันเด็ก
ไอ้เด็กเนี่ย
วันเด็กด้วย
มึงแห่ดิ
ไอเด็กน้อย ครับ
โอ้โหเสียงไม่ได้เสียงไม่ได้เรียกใครเด็กน้อย
มึงขู่มันดิ
มึงแห่ดิมึงแห่ใส่มันมึงแห่ใส่มันเลย
มึงขู่มันดิ
แห่เดี๋ยว
โอ้ยควายเอ้ยสงครามวันเด็กก็แท้
เหี้ย
มึงกลับบ้าน
บอกมาดิไอ้ทองบอกดิมึงจะเอาไงกูพูดไปบอกมึงจะเอาไงกู
มึงจะเอาไงอะกู
โอ้ยเสียงหน้าชวนไม่ได้ของเล่นใช่ไหม
ตีกันแล้ว
ทำดีๆ
ไอพี่อันนี้มันมันมันตีในบ้านบอลป่ะพี่เฉินแบบสไลเดอร์แย่งกันลง
กูแห่
อารมณ์อารมณ์ตีกันในบ้านบอลอารมณ์ตีกันในบ้านบอลไอเวน
ต้องต้องมีแห่ด้วยแล้วครับ
มึงคู่มันสิ
เฮ้ยมึงชวนมันไปตีในบ้านบอลไป
ได้ครับพี่
ไอ้ทองทองมึงมารับบีนี่ทองมานี่ทองมึงเอาให้มันกลัวดิมึงมึง
ให้มันกลัวดิควาย
มึงฟังนะมึงปล่อยรับได้ใช่ไหมมึงปล่อยแต่เติ้ลก่อนเอาเบาๆเสร็จปั๊บมึงแทงมึงแทงมาคนเดียวแล้วมึงขู่แก๊งมันข้างหลังโอเคไหม
ว่าไงครับพี่ว่าไง
ไม่มึงขู่เลยมึงเอาแบบให้มันน่ากลัว
เร็ว
โอเคครับพี่
มึงเอา
หวยมันกลัวหวยมันกลัว
ก่อนใช่ไหมฟังตามสเต็ปนะ
มึงเรียกมันน้อง
บางเสร็จแทงแทงเสร็จแทงเสร็จขู่ใหญ่โอเคปะ
บางนี่คืออะไรครับพี่
เอาบางแบบปล่อยแบบเหมือนแบบเนิบเนิบเนิบก่อน
ควาย
โอเคครับ แล้วก็ทีนี้เราก็แทงเลยใช่ไหมครับพี่
แทงเสร็จแล้วก็ขู่แก๊งมาข้างหลังว่ามีใครจะเอาอีกไหมไป
โอเค
เออ
เฮ้ยไอเด็กน้อยขึ้นมาสิ
เสียงไม่ได้เรียกใครเด็กน้อย
ได้ยินไหมเนี่ยไหนอ่ะ
จริงว่ะ
พี่พี่เด็กมาเอาไอ้ทอง
มีอาวุธยังถามดิมีอาวุธยังดูนี่
มีอาวุธ มีครับตายก่อนเลย
เหี้ยตกว่ะ
หลังอ่ะมีเพื่อนใครจะเอา
แห่ด้วยแห่ด้วย
เฮ้
โอ้ยเสียงไม่น่าขู่ใครนี่เสียงไม่น่าขู่ใคร
แหลม
โหดแล้วโหดหมดแล้ว
แหลมบ้าจัดแหลมคนบ้า
ซีโร่มาสู้แล้ว
ไอ้ทองบอกมันมึงลุกขึ้นมาตัวตัวกูทองบอกมันบอกมึงลุกขึ้นมาตัวตัวกู
ใช่ไหมครับพี่
ชุบมันชุบมันแล้วอ๋อมึงขึ้นมาตัวตัวกู
ลูกผมแป๊บ
ไอ้ทองเก็บทรงเลย
ไอ้ทองดิ
ไอ้ทองมันตามคนมาเพิ่มไอ้ทองไอ้ทองมาตามคนมาเพิ่มมันจะลุมมึง
เลยใครใครใครแพ้ต้องกินผักใครแพ้ต้องกินผักงานนี้
โอ้ยเหี้ยโหดว่ะโอ้โหดว่ะ
กินผัก
เร็ว
ใครแพ้กินผักเว้ย
เออเอาดิบอกมึงมึงมึงขึ้นมึงขึ้นมาตัวตัวกู
มีอาวุธอะไรอ่ะอ่ะยังไม่ขึ้น
ไอ้ทองไอ้ทองอ่ะไอ้ทองอ่านอ่านข้อความไอ้ทอง
ลองบอกมันถามมัน
ตัดหนึ่งหนึ่งพยางค์เลย
ฉลามครับ
เออบอกมึงตัวตัวกู
ตัวตัวไหมล่ะแท่งเงี้ยน่ะว่าไงอะไรนะฮะสนใจตัวตัวไหมล่ะครับ
เสียงไม่น่าท้าตัวตัว
ไอ้ข่าวว่าตึง
โอ้โหสดว่ะ
ไม่ไม่ตึงครับ
เหมือนท้าดึงๆกันในเกมเมื่อก่อนเลยพี่ท้าดึงๆกันในเกม
ไอ้ทองไอ้ทอง
เออดิ
พูดไปอย่างงี้นี่มานี่มานี่มึงพูดไปว่า
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งมาแล้วไอ้สิ่งใจเกเรมาแล้ว
อุ้ยเหี้ย
พี่ใจเกเร
บอก XD บอก XD ให้ XD จัดการบอกให้ XD บอกให้พวกมัน
คุยเลยครับผมผม
XD จัดการ
ผมยืนเฉยๆครับเอาเลย
อยู่ข้างหลังละ
ได้พี่
ไอ้ดิบอก XD จัดการเลย
พี่เฉิน
เอ้ยเราหลบดีกว่า
แล้วมันมาน้อยด้วยพี่มันโดนแน่
เรามาทางนี้
อ่าแก๊งใจเกเรอันนี้ชื่อคุณอะไรครับ
โอเคอยู่ที่เดิมก็ได้
ครับผมเดฟครับ
อยู่ข้างอยู่ข้าง
แล้วมันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาไปแทงเขาเรื่อง
แล้วแก๊งใจเกเรตอนนี้มีกี่คนครับ
ทองเงียบก่อนทองเงียบก่อนมึงรอดูรุ่นใหญ่
สองครับ
สามสิบสองนะครับ
ใช่ครับ
เสียงไม่โคตรเอาเลยว่ะพี่เฉินไอหัวหน้าแก๊งอะ
เออเสียงแม่งโคตรได้
อันนี้คุณเดฟเป็น leader ป่ะครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้ผมเป็น leader
เหมือนพี่นุกเลยเหมือนพี่เห็นเลยไอ้คนหัวฟ้า
พอๆกัน
เสียง
พอๆกันพอๆกันมันสามห้านี่สามสอง
มาเพื่อที่จะตีเพื่อที่จะตีแก๊งไหนเหรอครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้แก๊งใหม่หมดเลย
ยังไม่มีเป้าหมายชัดเจน
ดูทอง
บอกไปพูดไปเลยบอกเดวซิปไปดิ
ตอนนี้พวกคุณต้องตี
รุ่นใหญ่ไปเลย
อุ้ยเหี้ยวะ
แทงเลยพูดแทง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาอยู่
อะไรนะ
อยู่บนไฟเหี้ยเหรอวะไอเวรเลยโอ้โหไอสัตว์เด้อ
ตีกันครับ
ยำแท้
กูรั่วพี่พี่พี่มันจะพูดแล้ว มันจะพูดแล้ว
จะทำไมแล้วต้องตีกันครับ
เดฟ
พี่เกไปให้บีมันมันลืมแล้วอะไรคุณทำให้ผมแตกอ่ะ
เอาง่ายๆครับ
คุณ
ไอ้ผู้เหี้ยเหรอวะ
แตก
ก่อนหน้านี้คุณเคยใช้ชื่อแก๊งว่าบัฟโฟเมตใช่ไหมครับ
ขมอนเดฟ
อ๋อใช่ครับใช่
ครับ
ไอ้หน้าเหี้ย
ใช่
คุยเยอะจังวะ เขาไม่แทงกันเหรอนี้
มึงเลยมึงก็เดินไปแทงสองแก๊งที่กายบอกมึงคุยเยอะละ
แต่วันนี้เราต้องมาเคลียร์กัน
กูเอง
คุยจริงแต่กูเองอ่ะ
ไปชาร์ติ้ง
คุยเยอะเกินไปแล้ว
กูแทงแล้วพี่ไป
ใช่ครับ
เออเขาไม่แทงสักทีวะไอ้เหี้ย คุยนะ
แก๊งบอกดิ
เป็นกูแทงแล้วไอ้เหี้ย
บอกไปเดี๋ยวเรื่องของมันไม่ใช่เรื่อง
นะครับ
บอกเรื่องเรื่องของเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูแล้วก็แทงแม่งเลยต่อไปใส่สูตรมา
บอทไม่มีสูตร
ยังไม่มีชุดเหรอครับ
ใช่
ยืนไฟไรหน้า
ตีตีกันทั้งยังไม่มีชุดพี่เฉิน
อันนี้ hood ที่ใส่นี่ใช่ชุด hood ของอันนี้ป่ะครับ
เป็นของร้านค้าครับ
อ๋อ
คนตีนป่ะวะ
แล้วชุดจะได้ประมาณเมื่อไหร่ครับถาม
ของมันมีลายไปแล้วของร้านค้าได้ไงวะ
น่าจะต้องตามคิวอะครับ หมายถึงว่าขึ้นเดือนนะ
ต้องพูดอยู่
บอกไป
ไฟไหมครับ
ไม่ต้องพูด บอกให้มึงไปใส่ชุดแบบเดียวกันให้หมดกูจะเอามึงละไป
งั้นไปใส่ชุดให้เหมือนกันให้หมดเลยครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาซัดกันเลย
เชี่ย
มันไม่แทงพี่เฉินมันไม่แทง
ไม่แทงมันวะ
แต่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
มัวลีแล้วไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยมัวลีแล้ว
เดี๋ยวเรา
แทงดิ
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 แทงดิเฮียแทงเลย คนนึงเปิดเลยแทงดิ
เฮ้ยอีหนูมึง
เออ
เชี่ยโอ้ย
ติ๊กตอกมาแล้วติ๊กตอก
เชี่ย
มัวลีแล้วเฮ้ย
เฮียโหดว่ะออกเลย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 เฮ้ยถอยเลยถอยเลยเฮ้ยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
มีสวนเว้ย
ถอยเลยเฮ้ยมีสวนมีสวนมีสวน
มีคนตี
มัวลีแล้ว
วัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน
ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นตีกัน
ไอ้กายมึงจะควักปลาฉลามนะพี่เหี้ย
ปลอดปลอดภัยไว้ก่อนเพื่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ของ
ปกมา
ไม่เซ็ตของ
ปกป้องพวกมึงไง
ที่เหลือเราไปเซ็ตของ
วัยรุ่นตีกัน
เลยครับ
จีบูแดง
หมดหมดหน้าที่ผมแล้ว
มัวลีแล้ว
สู้ครับ
วัยรุ่นตีกัน
พอได้ไหมครับ
มัวลีแล้ว
ได้ได้โหดโหดโหดโคตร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 โหด
มัวลีแล้ว
โคตรโหดโคตรอันตราย
อะไรนะ
เวลาเขาก่อนป่ะ
เฮียโหดสัตว์
ตีกันเหรอคะพี่
เออ
อุ้ยเฮียเขาเล่นกันมั้ง
มาได้ไงวะ
ก่อนมึงเห็นมึงเห็นเขายืนกอดกันอยู่มั้
เขาเล่นละครเวทีมั้งไอ้ควาย
มึงไม่บอกวะ
อ้าวหมายแทงมาช่วย
ว่า ถ้าใครแพ้ได้กินผัก
ชั่วไหมอ่ะ
มึงถ้าปล้นหมอมีของ
พูดหรือเปล่าจะพูดอะไรหล่อๆเปล่า
อ๋อจะคุยจะคุยกันเหรอจะคุยจะคุย
แลนโจไม่ได้โจปล้นไม่ได้
จะตีกันแล้วนะ
ไม่แต่มันไม่เกี่ยวกับเราไง
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่ใช่เราดิมาดิเขาหน้าปล้นกันดิ เราจะไปปล้นเขาทำเหี้ยอะไรล่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณเดฟเตรียมตัวเลยครับ เดี๋ยวหลังรีเราลุยกันเต็มระบบครับ
เรื่องครับ
เชี่ยรู้เรื่องว่ะรู้เรื่องว่ะ
เฮียตึงตึงพอกันว่ะพี่ตึงพอกัน
โคตรวันเลยว่ะไอ้แซม
ว่ะ
ทำไมวะเพื่อน
ตึงพอกัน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 
เอ้ยไม่ไม่ถามถาม XD ครับไม่เกี่ยวกับพวกผมครับถาม XD ครับ
ตึงพอกันตึงพอกัน
แก๊งนึงก็คือเหมือนแรงที่เคยพังพัง
เออ
ไอ้ชน
ตึงพอกัน
พี่
กูไม่เกี่ยวแก๊งกูไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มัวลีแล้ว
แม่งตึงพอกันอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยว
ใช่ครับ
ไม่รู้
โอเคครับแป๊บนึงนะครับ
ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้
มัวลีแล้ว
เออมัวไม่รู้อ่ะไม่รู้
ไปพี่เหยินพี่
ว่า
เราหาวันนัดซ้อมกันไหมครับพี่
เราหาวันนัดสอบได้ บอกพวกมันไว้ดิบอกพวกมันไว้ดิ
ผมเลยครับ
มันจะได้ออนอ่ะ
ครับพี่
แก๊ง
รีบซ้อมรีบซ้อมเว้ยก่อนทีมจะแตกทีมกูอ่ะ
อ้าวทีมจะแตกเหรอเนี่ยเฮียอะไรชุดสองก็แตกเหรอเนี่ย
อาการไม่ค่อยดี
ไอ้ยำจริง
มีโคม่าครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
มีมีการปรับเปลี่ยนคนนิดหน่อยจีสองหนึ่งคน
เรื่องอะไรไม่สนใจ เดี๋ยวเรียกคนเข้ามาเลย
อุ้ยเฮีย
มาแล้ว
ไม่เอาจริงไม่เอาจริงไม่เอาจริง
อันนี้พิทเปอร์ถ้าเป็นผมผมไม่ยอม
เขาพูดว่าอะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
แทงกันอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรไม่สนใจตามคนไปเลย
ไอ้ไอ้แซมมึงว่าป่ะเป็นกูไม่ยอมอ่ะ
ผมว่าผมว่า
มาแทงกันอย่างเงี้ย
พี่ว่าก็เออก็พอกันพอกันพอกัน
กูเลิกกูเลิกกูเลิกแกไปไปไป
ถ้าเรา
ไปปลุกกันหน้าบ้าน
ตีอะตีได้ เราจะใส่ชุดยังไง ไม่มีชุด
แต่ฟังดิฟังดิเฮีย
แค่ใส่ชุดเดียวกันไม่เหมือนเขา
เสื้อยืดขาวเสื้อยืดขาวเยอะแยะไป ขาวดำ
ไม่
ไม่ทางนั้นก็เรียกรวมเลยตีเลย
พวกเสื้อปะเสื้อลายหน้าพี่อะปล่อยเช่าวะ
หวดเลยเรียกรวมหวดเลยเดี๋ยวเตรียมหวดให้เดี๋ยวเตรียมหวดเลย
บอกเลย
มัวลีแล้ว
ว่าใครทำ
เกินไอ้เหี้ยเรื่องอะไรกันเนี่ยมันไม่ควรเว้ยไอ้เหี้ย
เขามีแผลกันดิคือเหมือนกับว่าเขาเขาไม่ไม่ชอบหน้ากันมานานแล้วเขาเลยเปิดกันเลย
เอาง่ายๆอ่ะ
เออเขาโดนทำแตกเขาเลยเอาคืน
มัวลีแล้วมันมา
โคตรสด
ผู้ใหญ่อะมันมัวลีแล้ว
นี่พี่ไม่เกี่ยวนะเออมันสดเห็นปะล่ะสดปะล่ะ
จริงพี่จริง อะไรไฟไฟไหลน้าวไหลน้าวนะ
ไม่เคยโดนเราตีมันกลัว
เออเขาเขาหมายถึงว่ามึงมึงรู้ไหมว่าช่วงนี้มะนาวมันแพงมันแปรอะถ้าแปรอะ
ไม่เปรี้ยวด้วยดิช่วงนี้มะนาว
ใช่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 เดี๋ยวเขาซัดกันแล้วเนี่ยเชี่ยเดือดว่ะไม่เขาบอกซัดเลยเมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งบอกจะไม่เปลี่ยนชุดแล้วซัดแม่งเลยดิโคตรโหดโคตรอันตรายโคตรเหม็น
เราได้ซัดไหมคะพี่
เออ เราได้ซัดไหมครับพี่
อ๋อเราไม่ได้ซัดเขาซัดกันแล้ว ไม่เกี่ยวกับเรา
เหงาเหมือนเดิมเหงาเหมือนเดิม
แต่นี่มันห้าทุ่มแล้วนะทองทองไม่แปลง
กูจะเอาตำรวจไอ้สัตว์
ฟันโอ้โหพูดแบบนี้ไม่ใช่ฟันน้ำนุ่มครับ
ทองทอง
ตำรวจ
ทองทองทอง
ไม่แค่ได้ตำรวจ
เออทองจังเบ
แค่หลายแผลอยู่แล้วเหี้ยตำรวจไอ้สัตว์
โอ้โหไม่มีอะไรครับ โอ้เป็นงานร้านดีกว่าครับพี่ เดี๋ยวมาครับ
ไอ้ทองงั้นกี่ล้านอะทอง
ร้านเลย